มาแล้วครับ SSD WD_BLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ SSD สไตล์แบบ gaming ตัวใหม่ล่าสุดราคาจับต้องได้ที่สำคัญ speed เร็วแรงในระดับ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวิกันเลยทีเดียว รองรับการเชื่อมต่อ PCIe Gen โฟร์ ด้วยจะเจ๋งแค่ไหนตามไปรับชมกันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำ SSD ตัวใหม่ล่าสุดให้รู้จักกัน หนึ่ง ตัวนะครับ นั่นก็คือ WD_BLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ SSD ในสไตล์แบบ gaming นะครับ แน่นอนครับ WD_BLACK เขาจะใช้ในเรื่องของภาพลักษณ์ของเขาในรูปแบบของ gaming ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดมาพร้อมคุณสมบัติในรูปแบบ SSD NVMe แบบ PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ ให้ speed ในการถ่ายโอนข้อมูลนะ ในส่วนของค่า read สูงสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินั่นเอง ที่สำคัญแรงเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับตัวก่อนเนาะที่หลายๆคนใช้กันเนี่ยซื้อมากันมาอัปเกรดเครื่องกันมาใส่เครื่องใหม่หรืออัปเกรดเครื่องเก่ากันอย่างตัว เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี เนี่ยมี speed ตัวนี้ครับแรงกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนั้นมีในเรื่องของการจัดสรรพลังงานที่ดีขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ต้องบอกว่ามองหา SSD อยู่ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ SSD ตัวนี้นะครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ การเชื่อมต่อของเขาจะเป็น PCIe สี่จุดศูนย์ นะ แต่ก็ยังสามารถใช้กับเมนบอร์ดในรุ่นก่อนหน้าที่รองรับ PCIe สามจุดศูนย์ ได้อยู่แบบไร้รอยต่อเลย นั่นก็หมายความว่าเราซื้อมาแล้วเอาไปเสียบแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้เหมือนเคยนะครับ แต่ทั้งนี้ต้องแจ้งนิดหนึ่งว่าถ้าเป็น PCIe สามจุดศูนย์ เนี่ยในส่วนของความเร็วจะถูกลดทอนลงมานะครับ มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ bandwidth ถ้าเป็น PCIe สามจุดศูนย์ จะมี speed อยู่ในช่วงไม่เกิน สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าจะให้วิ่งเต็มต้องใช้ PCIe ในรูปแบบ สี่จุดศูนย์ ที่จะได้ speed แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสำหรับเจ้า เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะจะมีให้เลือกกันหลายความจุเลยนะครับ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ ห้าร้อย กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ ไปจนถึง สอง เทราไบต์กันเลย ราคาของเขานะครับ เริ่มต้นเบาๆเลยอยู่ที่ สองพัน พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นมาตามแต่ละความจุนะครับ ในส่วนของ speed นะครับ การถ่ายโอนข้อมูลของเขา ตัวเริ่มต้นอย่างตัว สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์จะอยู่ที่ สี่พัน เมกะไบต์ต่อวินะครับ แต่ถ้า speed ในกลุ่มของตัว หนึ่ง เทราไบต์หรือ สอง เทราไบต์จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินะครับ และจะมีในเรื่องของค่า read ค่า write เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นกราฟไปให้ดูเลยว่าแต่ละตัวนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ในส่วนของตัวกล่องนะครับก็จะมาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ ก็จะมาในธีมเดียวกับตัว เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ หรือ เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี นะ แต่ตัวนี้คือ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ สังเกตง่ายๆตรงนี้ครับ จะมีรหัสรุ่นแจ้งเอาไว้ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี ด้านบนก็จะสกรีนเอาไว้ว่า WD Black นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแท่ง stick ของตัว SSD อยู่ตรงนี้ speed ครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเทราไบต์ก็จะมี speed หน้ากล่องนะฮะ ระบุเอาไว้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ด้านหลังเองนี่เลยก็จะเป็นตัวหน้าตาของเขา การรับประกันเหมือนกันครับ เหมือนเดิมเละเลย ห้า ปีเต็มนะครับ การเชื่อมต่อก็จะเป็นในรูปแบบ PCIe นะครับ เป็น เอ็ม ดอท ทู SSD นั่นเอง ตัวนี้ก็จะอย่างที่แจ้งเลย Gen โฟร์ อ่า หน้าตาของเขาอยู่ด้านในแบบนี้ ตัวจริงๆ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าตัวจริงจะเป็นอย่างไร มาดูกัน นี่ครับ แกะกล่องออกมา พับพับเอ้า SSD หายไปไหนอ๋อไม่ใช่อยู่นี่ <laughs> อันนี้จะเป็นตัวคู่มือนะครับ ที่มีมาให้หนึ่งเล่มเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากตัว SSD ตรงนี้นะครับ นี่ ตัว SSD เฮ้ย น้ำหนักเบากว่าเดิมอีกนะครับ ถูกออกแบบมาได้ค่อนข้างกระทัดรัดนะ ถามว่ากระทัดรัดยังไง อ้าวพี่ stick มันก็เหมือนกันหรือเปล่า เป็น SSD สองสองแปดศูนย์ มันเหมือนกัน แต่ในรายละเอียดก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ถ้าสังเกตดูกันในการจัดวาง component ต่างๆ มันจะดูเรียบง่ายมากๆ แล้ว อ่า นี่ฮะ เป็นแบบหน้าเดียวด้วย ดังนั้นนะครับ เวลาใช้งานมันก็จะมีในเรื่องของการกินพื้นที่น้อยกว่า การระบายความร้อนต่างๆ ก็จะรวมศูนย์มากกว่าทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิปแฟลชแล้วก็เป็นตัว controller นะครับของทาง SanDisk นั่นเองแปะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเลย เป็น พี ซี บี สีดำแบบนี้ และจะมีโลโก้นะครับเป็น label สติกเกอร์ตรงนี้แปะอยู่เป็น WD_BLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ การเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู SSD PCIe นั่นเองตรงนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไว้ใส่ได้เลยนะครับ PCIe ที่เป็น สามจุดศูนย์ ก็ทำได้ หรือถ้าจะให้แนะนำให้เต็มข้อให้เต็มแข้งมากขึ้น ต้องใช้กับ PCIe สี่จุดศูนย์ ผมยกตัวอย่างนะครับ ณ ตอนนี้ก็จะเป็น Intel ในรุ่นที่เป็น Gen สิบสอง พร้อมเมนบอร์ดที่รองรับ PCIe สี่จุดศูนย์ อย่างเช่นตัว บี หกหกศูนย์ นะครับ ตัว เอช หกเจ็ดศูนย์ Z นะครับที่เป็นตัว แซด หกเก้าศูนย์ รวมไปถึงจะเป็นในรูปแบบ เอ เอ็ม ดี นะฮะก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี ในตระกูลที่เมนบอร์ดนะครับอย่าง บี ห้าห้าศูนย์ ขึ้นไป จะใช้เป็น ซี พี ยู สามพัน Series ห้าพัน Series ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะไปอัพเครื่องเก่าอย่างที่บอกไปทำได้เช่นกันนั่นเองนะครับ เราก็ได้เห็นในเรื่องของหน้าตาของเขากันไปแล้วนะครับ ได้เห็นในเรื่องของกล่องได้เห็นกันเรื่องของสเปคไปแล้ว หลายๆคนน่าจะสงสัยกันแน่นอน ในการทดสอบจริง ในการใช้งานจริง มันจะเข้าเกมได้รวดเร็วแค่ไหน มันจะมี speed ที่ตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
โปรแกรมแรกนะครับเป็น Crystal Disk Info นะครับใช้แสดงสถานะตัว เอส เอส ดี นะครับเชื่อมต่อแบบ PCIe สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ กันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาครับเป็นโปรแกรม Crystal Disk Mark ครับทดสอบในเรื่องของ speed นะครับ การ read การ write นะครับ read อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ส่วน write ห้าพัน นะครับ เกมครับจับเวลาดูกันนะครับ ว่าเวลาเข้าเกมจะใช้ระยะเวลาในการเข้าเกมมากน้อยแค่ไหนผ่านเกม Far Cry หก นั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่าเข้าเกมพร้อมเล่นได้ภายใน ประมาณสัก สิบ กว่าวิเท่านั้นเองถือว่ารวดเร็วฉับไวมากๆครับ และสุดท้ายนะครับแต่ไม่ท้ายสุดเลย นั่นก็คือ ดับเบิลยู ดี นะครับ Dashboard โปรแกรมที่ใช้ควบคุมเช็คสถานะเช็คมอนิเตอร์ของตัว เอส เอส ดี ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อน ไม่ว่าจะเป็นในโหมด Performance นะครับ พร้อมกับมี tool ต่างๆ ให้ปรับแต่งตัว เอส เอส ดี ได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ รวมไปถึงนะครับการ setting ต่างๆ ก็ทำได้ ง่ายๆ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ครับ
สรุปได้ว่า WD Black นะครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เป็น เอส เอส ดี ในรูปแบบที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับเหล่าเกมเมอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบเล่นเกม เกมเมอร์ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับกลาง หรือคนที่อยากจะอัปเกรดนะครับเจ้า เอส เอส ดี ตัวใหม่ใส่ไปในเครื่องของเพื่อนๆกันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gaming ในฝั่งของ พี ซี ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของแล็ปท็อปหรือ gaming โน้ตบุ๊กนั่นเอง รวมไปถึงคนที่มองหาการอัปเกรดจากฮาร์ดดิสก์นะครับใช้ฮาร์ดดิสก์เป็นตัวเก็บข้อมูลแทน แล้วใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเข้าไปก็ยังได้นะครับ หรือสำหรับคนที่ใช้ตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนปกติอยู่แล้วอ่ะอยากจะอัปเกรดเพิ่มความแรงนะครับ เอาฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นน่ะมาเป็นที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เอาตัว เอส เอส ดี ตัวนี้มาเป็นตัว boost ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะสมนะ เพราะ speed ของเขานะครับทำให้โหลดเข้าเกมโหลดเข้าฉากได้อย่างรวดเร็วทันใจแล้วที่สำคัญราคาเป็นมิตรมาก ๆ อีกด้วยนะครับสำหรับเจ้า เอส เอ็น เจ็ด เจ็ดสิบ แต่สำหรับเพื่อนๆเกมเมอร์สายโหดเกมเมอร์สายจริงจัง อยากจะได้อะไรที่มันแรงเร็วมากกว่านี้อีก อยากจะได้แบบเต็ม speed มากกว่านี้อีก ผมขอแนะนำตัว เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ครับ ตัวนั้น speed ระดับ เจ็ดพัน เมกะไบต์ต่อวิ แรงและเร็วแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตัวนี้ว่าแรงแล้วนะ ตัวนั้น speed แรงขึ้นไปอีกนะครับเหล่าพวกเกมเมอร์ระดับมือโปรเขาใช้กันนะครับ ใครที่แบบจริงจังเกมเมอร์หรือกำลังจะ turn pro นะ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ก็คือตัวเลือกที่ดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเจ้า เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับเขาจะเปิดวางจำหน่ายในงาน Commart เป็นครั้งแรกเลย ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนนี้ไปจนถึงวันที่ สาม เมษายน ที่บูธ เจ ไอ บี Advice ไอ ที City และ Banana นะครับ ไปหวดกันได้เลยนะสำหรับเจ้า เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ อีกหนึ่ง เอส เอส ดี ที่เรียกว่าน่าสนใจ ราคาเป็นมิตรจับต้องได้ แต่ speed โคตรเร็วโคตรแรงเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ขอบคุณทาง ดับเบิลยู ดี ที่เอื้อเฟื้อ เอส เอส ดี ตัวใหม่มาให้ได้ลองเล่นกันนะครับ